จาก Young Smart Farmer สู่ผู้สืบทอดการปลูกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้อง พันธุ์แดงทอง รุ่นที่ 3
ครับ สวัสดีครับผมนายพร้อมพงษ์คำคุณนะครับชื่อเล่นชื่อพงษ์นะครับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับของจังหวัดมุกดาหารนะครับหรือว่า จาก Smart Farmer นะครับก็ นะครับที่แปลงนี้นะครับจะมีการปลูกไผ่นะครับไผ่พันธุ์ต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะมาพานำเสนอเรื่องไผ่เลี้ยงน้องพันธุ์แดงทอง นะครับที่มาก็ได้จากคุณพ่อวิรัตละครไทยนะครับอยู่อำเภอหนองสูงบ้านป่าแซดนะครับผมก็เปรียบเสมือนเป็นเจนรุ่นที่3นะครับเพราะว่ารุ่นแรกๆก็จะเป็นคุณพ่อวิรัตแล้วก็เป็นรุ่นถัดไปนะครับผมก็ประมาณรุ่นที่3ที่มาเรียนรู้เรื่องไผ่จากคุณพ่อวิรัตนะครับตัวนี้จะเป็นไผ่เพาะเนื้อเยื่อนะครับ ได้มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตัวนี้นับระยะขี่ได้เข้าปีที่17แล้วนะครับในการปลูกมานะครับก็เหลืออีกประมาณเกือบ30ปีถ้านับระยะขี่ก็จะหมดอายุก็คือออกดอกแล้วเขาก็จะ เอาไปเพาะใหม่อีกนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับเราก็จะมุ่งเน้นนะครับขายหน่อไม้เลี้ยงน้องพันธุ์แดงทองนะครับเป็นหน่อสดเพราะว่าตอนนั้นก็คือมีการนำญาติๆนะครับไป ดูพันธุ์ไผ่เลี้ยงน้องพันธุ์แดงทองนะครับจะญาติๆก็เอามาปลูกช่วยกันนะครับแต่พี่ชายปลูกประมาณ300กอ ปลูกประมาณ300กอนะครับแล้วก็ตัวผมก็ปลูกประมาณ400กอรวมทั้งหมดเป็น 1,000 กอนะครับคราวนี้นะครับก็คือตอนที่เราขายหน่อสดนอกฤดูนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการจำหน่ายนะครับแต่ว่า ช่วง ฤดูกาลไผ่นะครับฤดูกาลไผ่ก็คือไผ่ทุกสายพันธุ์ไผ่นะครับจะมาชนกันทั้งหมดทำให้ราคาตกต่ำแล้วก็การจำหน่ายสินค้าตรงนี้นะครับลำบากนะครับจึงมาเป็นหน่อไม้นะครับในการแปรรูปต่างๆก็คือเรานำมาสต็อกในการแปรรูปหน่อไม้ต่างๆนะครับถึงเป็นสาเหตุนะครับทำไมเราถึงมาแปรรูปเป็นหน่อไม้พันธุ์ต่างๆเป็นหน่อไม้แปรรูปพันธุ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้อง ก็นำมาแปรรูปเป็น ซุปหน่อไม้ แล้วก็หน่อไม้แกงกึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็จะเป็นหน่อไม้พร้อมทาน หน่อไม้ของเรามีลักษณะพิเศษตรงที่ว่ามีความกรอบนะครับของหน่อไม้นะครับแล้วก็มีความนุ่มนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาต้มนานนะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรติดเกาต์นะครับตัวนี้จะกรดยูริกจะน้อยนะครับแล้วก็เป็นกระเพาะก็ทานได้ไม่แสบท้องนะครับหลังจากที่เราลองให้ลูกค้าที่เป็นกระเพาะลองทานดูนะครับแล้วก็ไปสำรวจว่า แสบท้องหรือเปล่านะครับมีผลอะไรมากไหมนะครับผลตอบรับก็คือ ไม่เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าทานได้ปกติครับตัวนี้เป็น หน่อไม้เลี้ยงน้องพันธุ์แดงทองนะครับผมก็ขอแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ ครับก็ปัจจุบันนี้นะครับเรื่องการตลาดนะครับที่มาเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะก็คือเราได้มีการทำ OEM นะครับให้ลูกค้านะครับตัวนี้เป็นในแบรนด์ชูใจฟาร์มนะครับจะเป็นหน่อไม้ถ้วยร้อนนะครับที่เราผลิตส่งให้ ในแบรนด์ชูใจฟาร์ม นะครับส่วนมาตรฐานของ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะมีอย.ทั้งหมด ประมาณ4ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นซุปหน่อไม้ นะครับตัวนี้ก็จะได้อย.เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวซุปหน่อไม้ก็มีอย.เรียบร้อยนะครับส่วนเป็นชุดแกงกึ่งสำเร็จรูปก็จะเป็นอย.ตัวแรกๆนะครับของทาง ฟาร์มเรานะครับของทางฟาร์มเรานะครับก็คือปัจจุบันทุกวันนี้นะครับก็คือ เราสามารถนะครับทำ OEM ให้ลูกค้าได้แล้วก็แผนที่จะขยายต่อก็จะเป็น ชุดหมกหน่อไม้กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่เราจะทำต่อยอดของผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับเราจะเขาเรียกว่าอะไรจะต้องก้าวพัฒนาก้าวไปแล้วก็ มีการรักษามาตรฐานให้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับโดยที่เราจะส่งเสริมให้สมาชิกนะครับทำมาตรฐาน GAP นะครับตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญในการที่เราจะแปรรูปในการต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้ามีความมั่นใจนะครับในผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่เริ่มต้นในการบริโภคสินค้านะครับแต่ว่าเราจะมีมาตรฐานอย.นะครับ อยู่ในทุก ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับประมาณนี้ครับผม
จากจุดเริ่มต้นที่อยากสืบทอดการปลูกหน่อไม้พันธุ์แดงทองเพื่อขายหน่อสด พัฒนาต่อยอดกลายมาเป็นหน่อไม้ต้มพร้อมทาน ชุดแกงหน่อไม้สำเร็จรูป เพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรและเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันพื้นที่เพาะปลูกแปลงนี้ เป็นพื้นที่ที่ผู้สนใจและหน่วยงานต่างๆ เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งการเพาะปลูกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องพันธุ์แดงทอง การแปรรูป การพัฒนาสินค้าทางการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่ม ไม่ใช่แค่ปลูกเพื่อขาย แต่ปลูกเพื่อแบ่งปันความรู้ สร้างเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่